สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิ้นพามารับบารมี เหล่าพญานาคที่วัดบัวขวัญนะคะ ที่จอดรถใกล้มาก เดินนิดเดียวก็ถึงปากทางเข้า ปากทางเข้ามีองค์พญานาค ลักษณะเหมือนพญานาคขอม เฝ้าอยู่ ขนลุกตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ พอเข้ามาในถ้ำก็รู้สึกเย็นสบาย เหมือนเข้ามาในเมืองบาดาล มาเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณ หัวหน้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ หัวหน้าซึ่งเป็นราชาพญายักษ์ทั้งหลาย ถัดมาทางขวามือของเราก็จะเจอท้าววิรุฬหก ราชาแห่งพญาปักษาหรือพญาครุฑทั้งหลายนั่นเองค่ะ ตรงกลางถ้ำมีบ่อพญานาคสี่ตระกูล ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคสีทอง เจ้าแห่งคลังสมบัติ ตระกูลเอราบท พญานาคสีเขียว เจ้าแห่งโชคลาภ ตระกูลชพยาปุตตะ พญานาคสีรุ้ง เจ้าแห่งความดวงดี ตระกูลกันหาโคตมะกะ พญานาคสีดำ เจ้าแห่งความดวงเฮงค่ะ เป็นอีกจุดรับพลังองค์ปู่องค์ย่ากันเลยนะคะ ถัดมาเจอองค์ปู่พญานาค นาคานักรบผู้สง่างาม เจ้าปู่ทรงพระญาณบารมีสูงมากๆค่ะ ส่วนเจ้าปู่นาคา ด้านซ้ายมือเป็นปางนั่งประทานพร ถือบ่วงนาคบาศ ประทานโชคลาภนะคะ ขอพรจากท่านได้ค่ะ สร้างได้สวยงามมากๆจริงๆเลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ท้าวทัตตรส ราชาแห่งคนธรรม เรื่องศาสตร์ศิลป์ศาสตร์ศิลป์วาจาทั้งหลาย เจรจาพาทีขอพรท่านได้นะคะ และตามมาด้วยองค์ปู่ใหญ่ของพวกเรา องค์ท้าววิรูปักษ์นาคราช ราชาแห่งพญาพญานาคทั้งปวงค่ะ องค์พญานาครักพระศาสนา ท่านจะคอยอารักษ์พิทักษ์คุณคนที่ทำคุณงามความดีนะคะ อย่าลืมกราบสักการะพระประธานกันด้วยนะคะ ปางนาคปรกก็สวยงามดีนักแลค่ะ และมาอีกจุดหนึ่ง ซึ่งอยู่อีกฝั่งนะคะ เป็นถ้ำพญานาค มากราบสมเด็จโต องค์พระใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ จุดสุดท้าย อย่าลืมมากราบสักการะขอพร องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากันนะคะ ปู่ย่ามีพลังงานอันอบอุ่น งดงามมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับทริปบุญนี้ อุ่นใจสุขใจอย่างยิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมแผ่บุญกุศล อุทิศแผ่สัพเพบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เวลาที่เราไปยังสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ บุญจะได้แผ่ไพศาล นำพาเทวดามาเอ็นดูช่วยเหลือเราเยอะๆค่ะ